สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ต้อนรับกันเข้าสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู รถกระบะตอนเดียวครับผม เป็นอีซูซุ D-mak นะครับ คันนี้ก็ขายอยู่ 58,000 นะ 58,000 สภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องเป็นยังไง สตาร์ทติดนะครับผม แต่แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ เอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวนได้นะครับผม นะครับ ล้อก็เป็นล้อโตนะ ล้อนี้ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ ตอนเดียว เน้นเข้าไร่เข้าสวนครับผม วิ่งในการเกษตรนะครับ มาดูภายในหน่อย นี่ครับ ภายใน ภายในก็ยังสวยอยู่ครับผม นะ ใครสนใจรุ่นนี้สภาพนี้ก็มาดูได้ครับผม อำเภอกระสัง ตอนเดียวด้วยนะครับผม 58,000 โอ้ รู้สึกว่าฝาท้ายนี่ไม่มีนะ เอา ช่วงล่างครับผม คัสซี ประมาณนี้ครับผม เอาไปต่อยอดใช้งานได้ครับ รุ่นนี้ใครสนใจก็มาดูได้ครับผม อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เอาไว้วิ่งน้ำมันนี่ วิ่งไม้ยูคานี่ ผมว่าได้อยู่นะ นะครับ 58,000 ครับผม 58,000 นะครับ เอา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็โทรมาครับผม 0808432910 ครับ สำหรับเจ้าอีซูซุ D-mak คันนี้นะครับผม นะ ฝากกันไว้ด้วยครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทติดเลยครับผม สตาร์ทง่ายครับ ราคานี้เรียกว่าสุดคุ้มครับผม คุ้มมากครับ เดี๋ยวจะลองเร่งดูครับ ช่วงล่างครับผม กระบะพื้นก็จะมีผุหน่อยครับผม ผุ แต่ก็สมราคาครับผม 58,000 ครับ ภายในก็จะมืดหน่อยครับผม แต่ก็เครื่องดีครับ 744,357 กิโลเมตรนะครับผม กระจกก็เป็นกระจกธรรมดาครับผม ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่สภาพนี้ผมว่าโอเคเลยครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ ลองสตาร์ทให้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์ อ้าว สนใจก็มาดูรถได้ครับผม 58,000 บาทนะครับ เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ